สวัสดีครับ ทริปสนับสนุนเสบียงให้กับหน่วยทหาร สร้างทางบนดอยสูง ระยะทางก่อสร้าง สิบสี่ กิโลกว้าง สี่ เมตร ความหนาของคอนกรีต สิบห้า เซน โดยทางกลุ่มเราได้เล็งเห็นความลำบากของการก่อสร้างในครั้งนี้ ได้รวบรวมเงินบางส่วน คนละนิดคนละน้อย เพื่อสนับสนุนเรื่องเสบียง ที่นำเสบียงที่เรานำมาวันนี้ก็คือ หนึ่ง เป็นอาหารสด สอง เป็นอาหารแห้ง สาม เป็นเครื่องปรุง สี่ เป็นเครื่องดื่ม ชูกำลัง ซึ่งการเดินทางครั้งนี้ได้ใช้รถ สี่คูณสี่ ได้เดินทางเข้าไปยังจุดที่หนึ่ง ซึ่งไม่ไม่ยากลำบากมากนัก ส่วนจุดที่สอง ค่อนข้างทางค่อนข้างจะลำบาก ซึ่งการเดินทางอันตราย ซึ่งข้ามภูเขาหลายสิบลูก ก่อนจะถึงจุดปรุงอาหารจุดที่สอง ซึ่งจุดปรุงอาหารจุดที่สอง เมื่อปรุงอาหารเสร็จแล้วก็ต้องใช้รถวิบากเช่นเดียวกันกับจุดที่หนึ่ง เพื่อนำส่งอาหารตามหน่วยก่อสร้างต้นทางปลายทางระยะทาง สิบสี่ กิโล ซึ่งรถไม่สามารถเดินทางเข้าไปได้ แต่พวกเราได้พยายามนำเสบียงขึ้นไปจุดที่สองให้จนได้จนประสบความสำเร็จ ก็ใช้ระยะเวลาเป็นเวลาเป็นหนึ่งวัน ซึ่งระยะทางการเดินทางเนี่ย เอ่อ ข้ามเขาประมาณสิบกว่าลูก ระยะทางตามที่เห็นในคลิปนะครับ ก็โดยผ่านเขาสูงชันอันตรายอย่างมาก ซึ่งถ้าความชำนาญไม่ดีพอไม่น่าเดินทางนะครับ ไม่แนะนำไม่แนะนำครับ ส่วนหลังจากที่เราได้มอบอาหารสดและก็อาหารแห้งจุดที่สองเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขากลับเราได้กลับทางเส้นสันหลังมังกรซึ่งเป็นเส้นทางที่สวยมาก และต้องเป็นรถสี่คูณสี่เท่านั้น เพื่อที่จะลงไปกลับไปที่จังหวัดเลยครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดมีจิตแบ่งปัน มีแล้วให้ยิ่งให้ยิ่งได้ และชอบเดินทางเส้นทางแบบนี้เรียนเชิญ และยินดีเป็นอย่างมาก ทริปหน้ามีที่ไหนจะแจ้งให้ทราบล่วงหน้า สุดท้ายขอขอบคุณเพื่อนๆและชมรมพลังฟ้าสี่คูณสี่กรุ๊ปที่ได้สนับสนุน เอ่อ เป็นเงินคนละเล็กคนละน้อย เพื่อซื้ออาหารสดอาหารแห้ง เครื่องปรุงตามที่ได้กล่าวมาแล้ว ทริปนี้จบโดยสมบูรณ์ ขอบคุณครับ
หากว่าเรายังมีชีวิตในตอนนี้ หากว่าเรามีลมหายใจอย่าสิ้นหวัง หากว่าเรายังมีพลังอย่าหยุดยั้ง ก้าวเดิน ต่อไป หนึ่งชีวิตที่เราต้องเจอความพ่ายแพ้ มีกี่ครั้งที่คิดว่าเราสู้ไม่ไหว แต่สุดท้ายพวกเราก็ต้องเดินต่อไป จะหนักแค่ไหนขอให้ตั้งใจสู้กับมัน หากคุณล้มก็ขอให้คุณลุกขึ้นยืน อาจจะฝืนแต่ต้องสู้เพื่อความฝัน ต้องอดต้องทนเพื่อคนที่รออยู่ข้างหลัง เจ็บกี่ครั้งก็ขอทำให้มันชิน